สวัสดีครับ วันนี้พบกับผู้จัดการเอกกี้แล้วนะครับ วันนี้ผู้จัดการเอกกี้จะมารีวิวรถ รุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับอีโก้คาร์ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผู้จัดการเอกกี้จะมารีวิวรถรุ่นไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน รุ่นแรกนะครับที่ผู้จัดการเอกกี้จะมารีวิวเป็นรถรุ่น a t r a นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Smart Edition นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆ รุ่น Smart Edition เป็นรุ่นตัวท็อปของตัว a t r a นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 592,000 บาท วันนี้ผู้จัดการเอกกี้จัดเต็มให้ลูกค้าด้วยการจัดสเกิร์ต นะครับรอบคันของไรเดอร์นะครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัดกับตัวกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดสีแดงนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับผู้จัดการเอกกี้จัดสเกิร์ตหน้าแล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านข้าง นะครับ ที่เป็นสีดำเดินเส้นสีแดง ดูหรูดูสปอร์ตนะครับ ตรงนี้นะครับ และยังไม่พอเราจัดในตัวของกันสาดข้างให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของเบ้ารองมือนะครับ สีดำตัดกับตัวสีรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ เราใส่ในตัวของสปอยเลอร์แบบยกสูง พร้อมไฟเบรกนะครับ ที่สปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ บอกเลยดูสปอร์ตสวยงามมากๆนะครับยังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Mirage Ralliart นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ บอกเลยสปอร์ตสุดๆนะครับ รุ่น Ralliart นะครับ บอกเลยว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้างในเรื่องของกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำตัดแดงนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตรงซุ้มล้อนะครับจะเป็น ซุ้มล้อเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ พร้อมล้อแม็กนะครับ สีดำล้วน บอกเลยสปอร์ตสุดๆนะครับ แล้วเรามาดูด้านข้างกัน กระจกมองข้างนะครับ สีดำล้วน นะครับ ตัดกับตัวกันสาดข้าง แล้วที่กิมมิกมากก็จะเป็นตัวบังโคลนล้อนะครับ Ralliart สีแดง นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของสติกเกอร์ Ralliart อยู่ด้านนะครับ ประตูคนนั่งด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆนะครับ มีคิ้วล้อด้านหน้าแล้ว เราก็มีคิ้วล้อด้านหลังนะครับ เป็น Kevlar ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งหลังคานะครับ เราทำเป็นสีดำให้เลยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มขนาดนี้โปรโมชั่นจะจัดเต็มขนาดไหนเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นด้านหน้ากัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการดอกเบี้ยต่ำเรามีดอกเบี้ย 0%นะครับให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ดาวน์25 ผ่อน 4 ปี รับไปเลยดอกเบี้ย 0%ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ บอกเลยแคมเปญพิเศษสุดๆแบบนี้นะครับ ไม่มีที่ไหนเท่านั้นนะครับ มีที่นี่นะครับเพจมิตซูรุ่งเจริญ บางนาตราดกม 26 และเพจมิตซู MRC บางนาตราดกม 26 เท่านั้น ถ้าชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ Subscribe บริการเอกกี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ